เย้ สวัสดีครับทุกคน ผม Katejazs ครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนคนแต่งรูปนะครับ ในโทนแบบนี้ครับ โอเค ก็ในเมื่อทุกคนเห็นเห็นเห็นภาพแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสอนแต่งรูปด้วย Lightroom มือถือนะฮะ ในในมือถือก็จะมีกับทุกคนนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะเป็นโทนแบบนีออนนะฮะ นีออนก็จะเป็นแบบเป็นสีแบบสีแบบ แบบแสงไฟแบบแน่นๆหน่อยอะไรประมาณอย่างที่เห็นกันนะครับ ก็ทีนี้ก็มาดูกันที่แอป Lightroom นะครับ ทีนี้ก็ ผมจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะครับ ก็ทีนี้รูปรูปนีออนเนี่ยก็จะเป็นส่วนมากนีออนก็หมายถึงแสงไฟใช่ไหมก็จะมีแสงไฟมากมายก่ายกองนะครับ ก็คือตามพวกงานไฟต่างๆนะครับ ก็จะได้โทนประมาณแบบ clarity จัดๆ contrast เยอะๆนะครับ ทีนี้เรามาลองแต่งกันเลยดูดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะออกมาในแนวไหน ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ได้รูปมาแล้วเนาะได้รูปมาแล้วก็เข้าไปที่ Lightroom นะครับ เราก็เริ่มกันเลยตรงที่ ไปที่ Curve นะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ครับ นี่ปักสองจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะดันขึ้นประมาณนี้ อ่า ดันขึ้นประมาณนี้ เราก็ได้ความด้านๆของมันแล้วนะ ทีนี้ก็จะไปที่โปรไฟล์นิดนึง ความสดใสของมันจะอยู่ที่ Vivid นะครับ ซึ่งโปรไฟล์เนี่ยใน Lightroom มันจะมีให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น Vivid อ่า พอ Vivid ปุ๊บ ทีนี้ผมจะดัน Clarity ครับ Clarity นี่คือสุดเลยครับ สุดเลยแน่นอน มันก็จะได้โทน มันก็จะได้ความแบบความสักๆของภาพขึ้นมานะครับ สุดเลย สุดเปิดไปสุดเลย ทีนี้ก็กลับมาที่ค่า Basic นะครับ Basic ก็จะเป็นเริ่มจากการที่ดึง Contrast ขึ้น อ่า เร่งแสงหน่อย ปึ๊บ อ่า เริ่ม เริ่มจะมีความแบบ สักๆ และความสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ลดไฮไลท์ปุ๊บ แล้วก็ดึง ดึง Shadow ขึ้นมาหน่อย นะครับ แล้วก็ลด Black หน่อย ให้มัน ด้านๆนะครับ แต่สีไฮไลท์ของของนีออนเนี่ย สีไฮไลท์ของนีออนก็จะเป็นเรียกว่าสี aqua นะครับ เป็นสีน้ำเงินที่ที่จะที่จะออกไปทางฟ้านิดนึงนะครับ ก็จะเป็น อ่านี่อ่ะลองดู นี่เนี่ยนะ อ่านี่ นี่นะครับ ผมจะดันไปที่ hue นะครับ เปลี่ยนสีเลย อ่า อ่า แล้วให้มันให้มันสว่างขึ้นนิดนึง นี่นะครับ ทีนี้เราก็ได้สีประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะเปิด Vignette หน่อย ฟ้า เปิด Vignette หน่อย อ่า แล้วก็มาจูนกันอีกทีตรงที่ White Balance นะครับ ทีเนี้ย ฟังก์ชันใหม่ของ Lightroom นะครับ ก็จะคือ Color Grading ใช่ไหมครับ มันจะเหมือนพวกพวกไฟล์ไฟล์จูนในในพวก DaVinci Resolve หรือ Premiere Pro ในพวกเกรดสีวิดีโอใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบนะ ผมชอบมากเลย ทีนี้เรามาลองดูกันว่า เป็นไง ก็จะมี Shadow Mid Tone Highlight นะครับ ก็ผมอาจจะดัน Shadow มานี้นิดหน่อย นี่ให้มันเขียวๆนิดนึง ก็เร่งขึ้น เร่งเร่ง ลดลงหน่อยเยอะไป อ่า ทีนี้พวก ไฮไลท์เนี่ยผมอาจจะดันไปทางสีส้มนิดนึง อ่า ให้มันให้ความม่วงมันให้ความบานเย็นความม่วงๆอะนะ อ่า ทีนี้ฟืบรูปอาจจะมืดไปนิดนึงนะ อาจจะดึงขึ้นหน่อยหน่อย แล้วข้อดีของ Lightroom เนี่ยมันจะมี ความแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะจัดพวกองค์ประกอบของภาพให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ผมอะมักจะใช้ออโต้เสมอนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันคงคิดมาแล้วอะว่าแบบแบบนี้มันสมบูรณ์แล้วก็ซึ่งมันก็น่าจะได้ดีประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่อันนี้ก็คงไม่ต้องปรับอะไรมาก ก็ทรงมันก็ได้แล้ว ขึ้นอีกหน่อยแล้วกัน อ่า เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็จะได้ภาพแล้ว ทีเนี้ยเราลองเราลองก๊อป มาใส่พวกภาพอื่นๆ ผมเตรียมภาพไว้ประมาณ ห้า ใบนะครับ ก็ มาดูกัน รูปนี้ รูปนี้ก็นีออนนะ ก็จะมีสายไฟ งานที่ผมไปนี่เป็นงานข้าวสาร Hide and Seek นะครับ ก็ ก็จะเป็นพวกงานไฟต่างๆ ดู ลองเพสดูครับ น่าแต่ภาพนี้มันจะไฮไลท์พวก exposure มันจะสูงไปนิดนึงอาจจะลดลงหน่อย อ่า พอดี เรียบร้อย แล้วก็ อ่ารูปต่อไป จะเป็นนางแบบ กำลังทำท่าถ่ายรูปอยู่ผมไปแคนดิดเข้ามานะฮะ <laughs> ขออภัยนางแบบด้วยนะครับ อ่าทีนี้เรามาเพสกันดู ดูสิปั๊บ อ่า ทีเนี้ยมันจะไฮไลท์มันก็จะหลุด มากๆ แล้วก็ exposure ก็จะสูง ทีนี้ผมอาจจะลด exposure ครับ แต่ว่ามันยังมันยังมีความเขียวบางอย่าง ผมอาจจะอาจจะดันเปลี่ยนไปทางนี้หน่อย เปลี่ยนเควินหน่อย นี่ดีกว่า อ่า ทีนี้ก็จะได้ความแบบเอาคว้ากลับมาแล้ว แต่ว่าผมว่าฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยมันเนี่ยจะสว่างไปนิดนึง ก็จะเป็นอย่างนี้ ทำนี้ดีกว่า ฟืบ gradient มา อ่ะ ทีนี้ก็ลดลงให้มัน ให้มันมืดๆลงหน่อย อ่า ทีนี้ตัว M ตัวอะไรมันก็จะแบบชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ่ะ ต่อไปรูปต่อไป โอ้ รูปนี้ เฮ้ย ผมชอบรูปนี้มากนะ ก็เขากำลังถ่ายรูปเพื่อนกันอยู่ แล้วก็ ผมก็เลย ผมเดินไปเห็นพอดี ผมรีบคว้ากล้องขึ้นมาถ่ายเลย ฟึบ เพสไป ว้า โอ้โห อันนี้ก็จะ มีความแบบ exposure สูงเหมือนกัน เพราะว่า งานดำทางนี้ มันก็จะได้เขียวๆหน่อย ม่วง นิดนึง โอเค แล้วก็ ขอแก้ตรงนี้หน่อย ออโต้อีกทีนึง โอเค ก็ได้นะครับ อาจจะ อันนี้อาจจะเติม vignette หน่อย อ่า แต่ผมว่ามันยังเห็น เห็น เห็น เห็นคนถ่ายรูปอะ ผมอาจจะทำอย่างนี้เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ปิด ลากออกมาปิด นี่ครับ อ่า ทีนี้ก็จะแบบ เนียนขึ้นหน่อย ลดไฮไลท์ลง อึ๊บ มา โอเค สวยนะ ได้อยู่นะ นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็รูปนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็น ผมก็จะ candid ชาวบ้านชาวช่องเขาไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ด้วยความไฟ อ่า รูปนี้ก็ โห ใช้ได้เลย อันนี้ไฮไลท์ ไฮไลท์ไม่ได้ประมาณหนึ่ง exposure โอเค อาจจะแก้ อันนี้ก็ได้เนาะ auto ได้เลย ฟึบ อาจจะเลื่อนมาทางนี้หน่อย แต่ตอนนี้ผมยังมี ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบน้ำเงิน น้ำเงินยัง น้ำเงินยังเยอะอยู่นะครับ น้ำเงินยังเยอะอยู่ก็จะไปที่ นี่เลย น้ำเงินเหมือนเดิม ไป ดันไป ถ้ามัน มันเหมือนมันสุดแล้วเนาะ อ่า ลด vibrance หน่อย มันอาจจะคมเข้มไปนิดนึง นี่ครับ อ่ะ รูปต่อไป เป็นนี้เป็น เป็นไฟที่ทำด้วยตัวที แล้วผมบังเอิญกดไปเจอ คนเดินผ่านมาพอดีครับ อ่ะ ลองดู เพสไปเลย ปัง โอ้ มืดทึบ น้อยพืบเลย อ่ะ ลดหน่อยครับ ลดหน่อย จริงลดแค่ลด exposure ก็ ก็ดูดีแล้วนะ ดันมาทางนี้นิดนึง อ่ะ อันนี้มันยังไม่มี มันเขาเรียกว่ามันยังไม่กลางมากนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต crop อีกนิดนึง ให้มัน ให้มันรู้สึกว่ามันกลางกว่านี้หน่อย อ่า โอเคนะครับ ก็ยังได้เนาะ นีออนนะ มีความนีออน เพราะว่านีออนมันก็แบบเป็นไฟไฟอ่ะ ผมว่าไฟไฟมันก็จะโทนน่าจะประมาณนี้น่าจะดีมาก ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ภาพที่เห็นก็จะเป็นประมาณอย่างที่เห็นกันตอนนี้นะครับ ก็ทีนี้ก็ จบแล้วครับสำหรับโทนนีออน ก็ยังไงก็ ลองไปแต่งกันดูเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยผมอาจจะเดี๋ยวผมจะ preset ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กับเพจ Katejazs Snap นะครับผมก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าจะมาในโทนอะไร แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ